เคลื่อนไหวกัน และกดดันรัฐบาล ผมก็เลยตั้งใจว่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้แหละครับออกมาเรียกร้องพี่น้องประชาชนย้ำนะครับ สิ่งที่เราควรต้องได้เห็นคือกดดันกัมพูชาให้ถึงที่สุดจนกระทั่ง ต้องให้มันขอมากราบตีน กราบตีนไม่ได้ไม่เป็นไรก็ขอให้มันโทยกมาแล้วกันขอเจรจาหน่อย แต่เราจะต้องทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของมันให้เรียบร้อยก่อนเพื่อความสงบสุขของแผ่นดินนี้ไปอีกนานหลายสิบปี แล้วก็เจรจา ถ้าเจรจาปุ๊บเราก็ต้องยื่นเงื่อนไขไปเลยว่ากูจะเอา1 ต่อ 50,000 เท่านั้นเดี๋ยวไปเคลียร์กันเลย 200,000 มึงเลิกคิดไปได้เลยทำ MOU ยกเลิก MOU 43 ให้หมด 44 ยกเลิกให้หมด นะครับเพราะมันเป็นเพียงแค่กรอบเท่านั้นแต่มันต้องเอา1 ต่อ 50,000 แล้วไปปักปันเขตแดนกันใหม่ไปด้วยกัน สองอย่างนี้ก็พอครับไม่ต้องมากมายนะ ยังไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าจะไปยึด4จังหวัดของเขาแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้ามันยังกวนตีนอยู่อย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทหารไทยจะคิดยังไง มันมีคนพูดเยอะ ว่า ลบชื่อประเทศกัมพูชาออกไปจากสารระบบเลยดีไหม ผมก็ยังไม่อยากให้ถึงขนาดนั้นเพราะผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะครับด้วยความที่มนุษย์เนี่ย มันสามารถพูดคุยกันได้ ไอ้เรื่องพรมแดนมันจะกลายเป็นเรื่อง เล็กๆไป เอาอย่างนี้ก่อนอย่างแรกก่อน ยกหูมาโทรศัพท์มาแล้วก็มาคุยกันว่าขอเจรจาหยุดยิงหยุดรบ เราก็ต้องข่มเข้าไปเลยว่ากูจะเอา1 ต่อ 50,000นะถ้ามึงไม่ให้กูก็ไม่เอาจบ ผมต้องเรียกร้องพี่น้องชาวไทยอย่างนี้แหละครับให้ท่านรู้ให้ท่านเข้าใจว่าความแตกต่างระหว่าง1 ต่อ 50,000 กับ1 ต่อ 200,000 เนี่ยมันคืออะไร ผมย้ำนะครับง่ายๆเลย1 ต่อ 50,000 แปลว่าคุณเป็นคนไทย แต่ถ้า1 ต่อ 200,000 เมื่อไหร่แปลว่าคุณขายชาติ เอาง่ายๆแค่นี้แหละครับ แล้วเจรจาหยุดยิงก็เจรจาไปนะครับแต่ของเราเราต้องรักษาอธิปไตยของเราไว้ จุดไหนที่มันล้ำเข้ามาผลักดันออกให้หมด โดยยึดตามแผนที่1 ต่อ 50,000 ไม่ต้องไปฟังกัมพูชาแล้วครับไม่ต้องไปฟังใครทั้งสิ้นปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยครับไม่ต้องฟังเขามึงอยากพูดอะไรมึงพูดไป มึงอยากจะทำอะไรมึงทำไปแต่กองทัพบอกเดี๋ยวกูจะต้องผลักดันให้พวกมึงเนี่ยกลับไปสู่ที่ตั้งของมึงคือชายแดนโดยยึดหลัก1 ต่อ 50,000 เท่านั้น อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้เป็นหลักการที่ผมเนี่ยอยากจะรณรงค์ให้คุณผู้ชมเนี่ย คิดตาม นะครับผมไม่ได้สนับสนุนการชุมนุมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่วันที่2เราเจอกันครับ พูดแค่นี้แหละครับ ประชาชนเท่านั้นครับที่จะเอาชนะ นักการเมืองได้ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำมาตลอดตั้งแต่เป็นรัฐบาลมา ฝากพี่น้องประชาชนลองขบคิดดู ถ้าท่านไม่เลือกพรรคเพื่อไทยสักสมัยหนึ่ง พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลสักสมัยหนึ่ง ประเทศจะดีครับเหมือนกับที่สมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน ประเทศสงบสุขเขมรไม่หือไม่อือบ้านเมืองพัฒนาไปจนถึงติดอันดับหนึ่งในหลายๆด้านด้วยกันของโลกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่เราปรากฏให้เห็นแล้วแต่พอพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลปุ๊บชิบหายแม่งทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ท่านยังจะเลือกไอ้พรรคนี้อีกเหรอครับคุณผู้ชมครับ อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับลองใช้วิจารณญาณของท่านแล้วก็ไปคำนวณดูให้ดีว่าท่านยังจะเลือก พรรคเพื่อไทยอีกเหรอ จะเลือกอีกเหรอ แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะส่วนตัวผมรู้จักทักษิณชินวัตรมาตั้งแต่ผมเป็นนักข่าวอยู่มติชน นะครับ ผมไม่เคยเลือกพรรคนี้เลยเพราะผมมีความรู้สึกกับพรรคนี้ไม่ใช่พรรคการเมือง ย้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองใช้หลักตรรกะของท่านไปคิดพิจารณาเองกันแล้วกันว่า พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมา2 ปีเนี่ย ประเทศชาติมันดีขึ้น หรือประเทศชาติมันชิบหายลงไปเรื่อยๆท่านคิดเองนะครับ แต่ผมไม่เลือกอยู่แล้วชัดเจน นะครับ คุณพรุ่งนี้ไม่มีจริงแดงเชียงใหม่รู้สึกเสียใจกับพรรคเพื่อเขมรพอกันทีนั่นแหละครับแล้วจะรู้ว่าใครรักชาติจริงหรือไม่จริงอะไรยังไง ผมให้ชื่อตอนนี้ว่าเลือกเพื่อไทย แล้วไงแล้วเป็นยังไง